ร้องได้ ให้ล้าน
หนูชื่อเด็กหญิงพัชชา นามสกุลปัสสิทธิกสิกรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเตย อายุ สิบสอง ปีค่ะ อยู่โรงเรียนวัดพิมพาวาศรีลงสาลาลัย อยู่ชั้นป หก ค่ะ ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดห้าคนค่ะ มีย่า มีหนู แล้วก็มีน้องอีกสามคนค่ะ พ่อแม่หนูแยกทางกันค่ะ ก็คือแม่หนูตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนค่ะ ส่วนพ่อพ่อออกมาจากคุกแล้วเพิ่งออกมาได้ไม่ถึงเดือนค่ะ แต่ตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าพ่ออยู่ไหน เพราะว่าตั้งแต่พ่อออกมาพ่อก็ไม่เคยส่งข่าวให้หนูเลยค่ะ มีบ้างค่ะที่หนูน้อยใจ เพราะว่าแม่ก็ไม่ติดต่อกลับมา พ่อก็ไม่ติดต่อกลับมา หนูก็อยู่กับย่าค่ะ ถ้าพ่อกับแม่หนูดูอยู่ ก็อยากบอกพ่อกับแม่ว่า ส่งข่าวมาหาหนูบ้าง หนูคิดถึง หนูอยากกอดพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้กอดมาก็ เกือบปีแล้วค่ะ หนูมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนค่ะ คนแรกคือหนู คนที่สองคือน้องยิ้มค่ะ น้องยิ้มอายุเก้าขวบค่ะ
หนูชื่อยิ้มค่ะ
คนที่สามคือน้องโมตุลค่ะ น้องโมตุลอายุแปดขวบค่ะ คนที่สี่น้องแต้วค่ะ น้องแต้วอายุหกขวบค่ะ
หนูชื่อแต้วค่ะ
หนูรักน้องหนูมากค่ะ เพราะว่าหนูก็ผูกพันกับน้องมาพอหนูไม่มีพ่อแม่หนูก็ดูแลน้องค่ะ หนูก็ให้ความอบอุ่นกับน้องค่ะ กอดน้อง เพราะว่าน้องน้องก็คิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ นี่คือน้องหนูค่ะ น้องหนูชื่อน้องโมตุลอายุแปดขวบค่ะ แล้วก็น้องหนูพิการทางด้านสมองแล้วก็ร่างกายค่ะ หมอเขาบอกว่าน้องเนี่ยรับรู้ได้น้อยค่ะ ก็คือสมองเนี่ยฝ่อตาน้องมองไม่เห็นค่ะ ถ้าเห็นก็จะเป็นเห็นเป็นแสงๆค่ะ ฟันของน้องก็จะเลือดออกบ่อย แล้วก็น้องไม่สมประกอบตรงที่ว่าขาน้องค่ะ จะไม่เท่ากันค่ะ เลยจะทำให้ทรงตัวไม่ได้ น้องหนูเขาเป็นโรคเบาจืดค่ะ อาการจะเป็นควบคุมอุณหภูมิตัวเองไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องเขาร้อน เดี๋ยวน้องเขาหนาว บางทีเขาก็จะร้อนเกินไปต้องหาผ้ามาเช็ดตัวให้ค่ะ แล้วก็บางทีน้องเขาก็ตัวจะเย็นเฉียบเลยค่ะ เราก็ต้องปิดพัดลมค่ะ แล้วก็หาผ้ามาคลุมให้น้อง แล้วก็เราต้องพ่นยาน้องทุกสิบชั่วโมง ถ้าไม่พ่นน้องเขาก็จะปัสสาวะหมดร่างกายเลยค่ะ แล้วก็น้องเขาจะเกร็งค่ะ แล้วก็จะดิ้นด้วยค่ะ น้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ เวลาจะดื่มนมก็ต้องมีคนป้อน แล้วก็ต้องคอยกดปากเขาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นนมจะหกค่ะ หมอเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นโรคเบาจืดนะรักษาไม่ได้แล้วค่ะ เขาบอกว่าจะเลี้ยงใหม่ไหม ถ้าไม่ไหวเนี่ยให้ไปให้มูลนิธิเด็กเขาดู แต่ว่าก็คือก็ไม่ให้ค่ะ หนูก็ผูกพันกับน้องไปแล้ว และหนูก็ไม่เคยเบื่อน้องเลยค่ะ คือหนูต้องการที่จะดูแลน้องเขาไปตลอดชีวิตค่ะ
ค่าใช้จ่ายของโมตุนก็จะมีนมวันละร้อยกว่าบาทแล้วก็แพมเพิร์สนมกระป๋องละสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทก็จะกินได้สองวันค่ะแล้วก็แพมเพิร์สใช้วันละหลายตัวมากถ้าเราพ่นยาบางทีพ่นช้าไปหรือว่าพ่นไม่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ที่มันต้องเข้าไปก็จะมีฉี่มาออกออกมาก่อนกำหนดเยอะมากค่ะครั้งละ สามสี่ ตัวค่ะวันก็คืนสองครั้งก็ประมาณหกตัวค่ะ ก็ได้พึ่งเขานี่แหละค่ะ ถ้าไม่มีเขาก็คงจะลำบากก็คือเขาเหมือนกำลังใจเราด้วยค่ะ
หนูก็ช่วยเลี้ยงน้องก็ช่วยทำกับข้าวให้น้องกินค่ะช่วยทุกอย่างเลยค่ะน้องตื่นมาไม่พับผ้าหนูก็คอยพับให้คอยดูน้องโมตุนค่ะเวลาที่ย่าไปขายของค่ะ ตั้งใจไว้แล้วว่าหนูจะเลี้ยงน้องเนี่ย ให้จนกว่าน้องจะสิ้นลมหายใจหรือว่าตัวหนูเองจะเสียก่อนค่ะหนูผูกพันกับน้องมากๆเลยค่ะหนูดูแลน้องเข้ามา แปดปีแล้วค่ะตั้งแต่น้องเขาเกิดหนูก็ช่วยย่าดูแลทุกอย่าง พี่รักโมตุนนะ พี่จะดูแลโมตุนให้ดีที่สุด โมตุนก็อย่าไปไหนนะอยู่กับพี่ไปเรื่อยๆ
มาพบกับเธอนะครับน้องใบเตยเด็กหญิงหัวใจไม่ยอมแพ้ขอเป็นแม่คนที่สองเพื่อน้องๆที่ไร้แม่เชิญพบกับเธอครับ สวัสดีครับน้องใบเตยสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะใบเต
บ สวัสดีครับตรงกลางนี้เลยครับตรงกลางเอาละครับ
ย
วันนี้มากับใครกันบ้างครับ
มีเอตูนค่ะแล้วก็น้องโมตุนน้องแต้วน้องยิ้มค่ะ
ทางด้านล่างนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใบเตยเป็นพี่สาวคนโตใครคือคนรองลูก
ค่ะ น้องยิ้มค่ะ
น้องยิ้มแล้วใครต่อมา
น้องโมตุน
โม
โม
ค่ะ
ตูน
ตุนคนเล็กคือ
น้องแต้วค่ะ
น้องแต้วทั้งหมดนี้เป็นพ่อแม่เดียวกันหมดไหม
พ่อแม่เดียวกันหมดยกเว้นโมตุนค่ะ
โมตุนคือ
คนละพ่อค่ะ
คนละพ่อ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ไปไหนลูก
คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันค่ะ แม่ไปอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ ส่วนพ่อหลังจากออกมาจากคุกก็ไม่เคยติดต่อมาเลยค่ะ ถ้าหนูบอกพ่อกับแม่ได้ตอนนี้นะคะ
อ่ะงั้นหนูบอก บอกเลยอ่ะลูก
ก็อยากให้พ่อกับแม่ มาหาหนูบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้ลำบากมากค่ะต้องเลี้ยงน้อง แล้วค่านมก็เป็นร้อยๆเลยค่ะ อยากให้มาหาค่ะ สักครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ไม่เจอพ่อกับแม่นานเท่าไหร่แล้ว ก็เอาคุณแม่ก่อนไม่เจอคุณแม่นานเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่อยู่ป ห้า ค่ะจนตอนนี้ขึ้นป หก ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเลยค่ะ
ส่วนคุณพ่อตั้งแต่ออกจากเรือนจำก็ไม่ได้พบกันเลย
ค่ะ
ตอนที่คุณพ่ออยู่ที่เรือนจำใบเตยไปหาคุณพ่อบ้างไหม
มีแต่คุณพ่อส่งข่าวมาให้ค่ะ
อืม
ว่าเนี่ยตอนนี้พ่อสบายดีนะ
อืม
พ่ออยู่ในเรือนจำไม่ต้องเป็นห่วงดูแลน้องให้ดีๆ
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ทราบข่าวว่าออกมาแล้วตอนที่ออกมาเคยแวะมาที่บ้านไหม
ไม่ค่ะ
ถามคุณย่าคุณย่าตูนเลี้ยงเขามาตั้งแต่เขาอายุเท่าไหร่อะ
ตั้งแต่เขาเกิดค่ะ
ตั้งแต่เขาเกิดยิ้มละฮะ
เขาอยู่กับยายยิ้มก็เลยไปรับเขามาตอนสามขวบให้เขามาอยู่รวมกันพี่น้องเขา
แต้ว
แต้วเลี้ยงมาแต่เกิด
แล้วอย่างนี้ค่าใช้จ่ายอะคะของเอาเอาของเขาก่อนเลยโมตุนเนี่ย
โมตุนนี่จะมีค่านมวันละร้อยกว่าบาทค่ะแล้วก็จะมีแพมเพิร์ส
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณย่านมอะไรวันละร้อยกว่าบาทฮะดื่มนมอะไรอยู่
ก็ก็นมผงค่ะเขาจะกินนมกล่องไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีอาการท้องอืด
เห็นบอกวันหนึ่งกินเยอะ
เยอะค่ะเยอะมากบางยิ่งเราพ่นยาผิดเวลาเหมือนร่างกายเขาขาดน้ำเขาก็จะกินแต่นมอะค่ะเมื่อก่อนนี้หมอให้ใส่สายยางตอนเล็กๆอะคือหมอบอกว่าห้ามเอาสายยางออกนะเพราะว่าถ้าน้องสำลักไปแล้วก็ตัวเนี้ยปอดน้องจะติดเชื้อนะเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตายนะอะไรเงี้ย
ต้อง อืม
แล้วเราก็มานั่งนึกว่าเวลาไปไหนทีก็ต้องตอนเปลี่ยนก็คือเราต้องเปลี่ยนเองมันทรมานเราเวลาเรายัดเข้าไปเราก็เลยไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะเอาโมตุนวางไว้แล้วก็ยกมือไหว้บอกหลวงพ่อยกให้เป็นลูกหลวงพ่อนะให้เขากินทั้งปากได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วกลับมาเขาก็ดึงออกเองเราก็มาหยอดหยอดเอานมหยอดแล้วก็ลองให้ดูดพอเดือนนึงหมอนัดไปหมอเขาก็ด่าเราว่าทำไมเธออยากให้เขาตายแล้วเธอให้กินทั้งปากอะว่าเงี้ย
อ่า
ก็บอกกินมาเป็นเดือนแล้วจ้ะหมอหมอบอกอ้าวเหรองั้นก็กินต่อไป
เออ
ก็เลยกินจนทุกวันเนี้ยค่ะ
ก็สบายขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ
นะณตอนเนี้ยเตยได้ทำได้ทำหน้าที่พี่ได้ดีเลยแหละเพราะว่าดูจากในภาพชีวิตแล้วก็ตั้งใจเลี้ยงน้องดูแลน้องเอาละเดี๋ยวคงมีเรื่องที่จะได้ถามกันไว้พูดคุยกันไว้ระบายกันไว้แก้ไขแล้วก็ให้คำแนะนำกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าสู่เกมกันก่อนเพื่อจะได้ประเมินศักยภาพกันก่อนว่าจะไปได้ไกลกันสักกี่เพลงและอยากจะได้เงินไปทำทุนเท่าไหร่
ฮะ ครับ นะรายการของเราก็มีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับถ้าทำได้นะครับร้องครบสิบเพลงไม่ผิดเลยรับหนึ่งล้านบาทแล้วใบเตยล่ะครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นบาทค่ะ
หกหมื่นบาท
ใบเตย หกหมื่นบาทสำหรับหนูหนูจะเอาไปทำอะไรบ้าง
เอาไปเป็นทุนการศึกษาน้องแล้วก็ตัวหนูเองค่ะ
ครับ
แล้วก็รักษาน้องโมตุน ให้ย่าเอาไปใช้หนี้ไฟแนนซ์ค่ะ
คุณย่าเอารถอะไรไปเข้าไว้
เป็นรถยนต์ค่ะไปเข้าไฟแนนซ์
อืม ติดหนี้อยู่เท่าไหร่คะคุณยะตูน
ตอนนี้เหลือหกหมื่นจ้ะ ส่งเดือนละสามพันสอง
ส่งเดือนละสามพันสอง
จ้ะ
แล้วเรื่องร้องเพลงเราเป็นไงบ้างครับ เก่งไหม
ไม่ค่อยเก่งแต่จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อื
อืม
ม ก็มาเริ่มกันเลยที่เพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงนี้เป็นเพลงเปิดประเดิมนะคะของใบเตยนะคะ
ครับ
ถ้ามั่นใจก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วย
ครับ
นะคะ
เพลงนี้เป็นเพลงแรกเรายังไม่มีเงินสะสมอยู่เพราะฉะนั้นจะไม่ถามว่าจะสู้หรือจะหยุดเพราะยังไงต้องสู้อยู่แล้วแต่มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลยถ้าไม่มั่นใจนะครับจาก
ค่ะ
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power มีตัวช่วยทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับใบเตยเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน ในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ครับ
ถ้าไม่ใช้ต้องร้องให้ถูกทุกคำ
อ่า
ทีนี้มากันเป็นครอบครัว ความช่วยเหลือเนี่ยเวลามีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันทั้งครอบครัว แต้วและยิ้มอยากช่วยเหลือพี่ใบเตยไหม
อยากค่ะ
มีวิถีทางอะไรที่เธอสองคนจะช่วยพี่เธอได้บ้างบนเวทีแห่งนี้
เต้นค่ะ
เต้นเหรอ ยิ้มเต้นได้นะ แล้วแต้วล่ะดูแล้วเขาเต้นไม่ได้หรอกพี่ว่า ไหวหรือเปล่าเต้นไหวหรือเปล่าอยากช่วยไหม อ่ะถ้าอยากช่วยมาสองคน
เออ
อ่ามาเลยครับมาลูกมาไป
วันนี้เขามากันเป็นครอบครัวเขานี่ถ้าโมตุนเต้นได้อีกคนนะก็คงขึ้นมาด้วยนะช่วยกันช่วยกัน
ครับ ครับผมนะฮะเอาละครับพร้อมไหมครับใบเตย
นะคะ
พร้อมค่ะ
ครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยครับเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ใบเตย
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ลุยลูก แดนเซอร์เต็มที่นะ
ครูภาษาไทยแค่ให้เขียนเรียงความตอนอยู่มสามแล้วหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
โอ๊ย อ้าว บ้านเธอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ ไปเรียนเต้นมาจากไหนอะคะพี่ยิ้ม
พี่สอนมาค่ะ
ใครสอนนะ
พี่
พี่ใบเตยสอนเหรอ
ค่ะ
อื
โอ้แล้วพี่แต้วเนี่ยใครใครสอน
ม
พี่เตยค่ะ
พี่ใบเตยสอนเหรอฉันว่าเธอเป็นครูพี่ใบเตยหรือเปล่า ฮะ ไปกลับไปนั่งก่อนไปจูงมือกันไปกับพี่ยิ้มไปเดินแบบนางแบบอ่ะไป
อ่ะลงไปเชียร์ลงไปเชียร์ มาดูกันเลยครับ สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับน้องใบเตยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ และเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ใบเตยร้อง ได้ครับ
ไปไหนไปไหนจะไปไหนจะวิ่งมาเหรอมาดิ มาได้ เอาละค่ะครอบครัวที่แสนน่ารักครอบครัวนี้ค่ะ ทำได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทครับในเพลงแรกนะครับจากเอิ้นขวัญวรัญญา บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย
ครอบครัวนี้ถือเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลยนะคะที่เป็นนักสู้รุ่นจิ๋วคุณภาพของเราค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยแหมอยากจะให้ร้องอีกหลายๆเพลงอยากจะให้คว้าเงินล้านกลับไปเพื่อดูแลซึ่งกันและกันนะคะแต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ฮะ ครับ นะครับก็กลับมาเชียร์ น้องใบเตยกันได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต พิเศษนะครับตอนนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีแห่งนี้ช่องสามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
ค่ะรายการต่อไปค่ะมาในเวลาที่เราต้องการเลยค่ะเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิตรชัยรออยู่ค่ะ
ครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สิ่งที่คุณย่ากลัวมากที่สุดในตอนนี้เลยคืออะไรคะ
กลัวตายแล้วไม่มีใครเลี้ยงหมดตุนค่ะ เขาเคยบอกกับหนูว่าเนี่ย ถ้าย่าตายนะ ดูแลน้อง อย่าทิ้งน้องนะย่าหายไปไหนก็อย่าทิ้งนะ
ใบเตยอยากบอกอะไรคุณย่าบ้าง
ก็อยากบอกว่าหนูรักย่า หนูจะดูแลน้อง หนูจะช่วยย่า ทุกอย่างค่ะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ